ชุมแสงมีหวัง แห่ขอโชคแม่ตะเคียนคู่วัดดัง เผยเห็นเลขนี้ลอยเด่นชัดๆ งวดวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันศุกร์ที่ สิบ กันยายน สองห้าหกสี่ สำหรับแนวทางนี้คลิปนี้ถือเป็นอีกชุดที่พี่น้องชาวชุมแสง ดินแดนทำมาหากินของแม่เรนูเขาหวังกันสุดๆ แห่ลุมส่องขอโชคแม่ตะเคียนคู่ เผยเห็นเลขนี้ลอยเด่นชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวๆล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวสุดปังสุดเฮงของพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่เคยสมหวังกันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เกี่ยวกับชุดตัวเลขที่เสี่ยงขอจากแม่ตะเคียนทองสองพี่น้อง อายุร่วม สองร้อยห้าสิบ ปี ณ วัดท่าไม้ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เพราะจากผลงานในครั้งก่อนๆที่ผ่านมา มีคนสมหวังจากแม่ตะเคียนสองพี่น้องณวัดท่าไม้แห่งนี้เป็นจำนวนมาก ถึงแม้ในช่วงหลังๆข่าวๆจะเงียบหายไป ทั้งนี้ก็เป็นเพราะปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่คนในพื้นที่เขาบอกว่ามีคนถูกเกือบทุกงวด สาธุค่ะ ก็ยังว่าค่ะ ของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู แต่ไม่ใช่สำหรับวันนี้งวดนี้ เพราะจากข่าวข่าวล่าสุด ทางวัดได้เริ่มผ่อนคลายให้ประชาชนสามารถเข้ามากราบไหว้ และขอโชคแม่ตะเคียนสองพี่น้องได้อีกครั้ง ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะในงวดนี้คนในพื้นที่เขาใจดีสุดๆ เผยภาพบริเวณลำต้นแม่ตะเคียนสองพี่น้องให้ส่องกันชัดๆ สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองส่องลองจ้องกันดู เพราะของแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย แต่เท่าที่ป้าป๊ะลองสังเกตดู ในจุดแรกบริเวณปลายนิ้วก็ละไมคล้ายคลึงกับ เก้าแปด แปดหก มาก ส่วนอีกจุดในบริเวณถัดขึ้นมาอีกนิดก็ละไมคล้ายคลึงกับ หกแปดห้า เพื่อนๆเห็นเหมือนกันกับป้าป๊ะหรือเปล่าคะ ยังไงก็ลองส่องลองเพ่งกันดูจ้า ขยับขึ้นมาอีกจุดก็ละไมคล้ายกับ สามสี่ แต่ถ้ามองดีๆในจุดเดียวกันนี้ก็เหมือนจะมี สี่ เข้ามาแทรกอีกตัว ดังนั้นใครชอบก็จัดไปอีกชุด สามสี่สี่ ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะถ้าขยับลงมามองบริเวณตรงกลางของภาพในอีกจุดก็คล้ายกับเลข สามห้า และถ้าขยับสายตามองในแนวเอียงใกล้ๆกันนี้ก็ละไมคล้ายกับ หนึ่งแปด หรือ หนึ่งหนึ่งแปด มาก เอาเป็นว่าจากการมองหลายๆมุมป้าป๊ะก็เห็นเลขประมาณนี้ค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองส่องกันดูอีกที ท่านใดเห็นเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมแบ่งปันป้าป๊ะด้วยนะคะ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ส่องเห็นที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ